อัลติสเข้าใหม่ค่ะคุณพี่ขาคันนี้ Toyota Corolla Altis นะคะเครื่อง 1.8 ตัวไฮบริดนะคันนี้ได้รุ่น Smart ค่ะรถปี 2021 นะคะมาพร้อมราคาตั้งขายสบายกระเป๋าสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่จะเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 สนใจดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะวันนี้นะคะเซลล์รุ้งจะพาพี่ๆมาชมรถเข้าใหม่น่าใช้งานนะคะรุ่นนี้เป็นอีกสีหนึ่งสีที่หายากมากๆนะคะกับสีใหม่สีพิเศษนะคะสำหรับคันนี้ค่ะได้ขึ้นชื่อเลยนะเป็นตัว 1.8 นะคะความประหยัดเนี่ยขึ้นชื่อคันนี้มากนะคะคันนี้เนี่ยได้เป็นตัว 1.8 Hybrid รุ่น Smart นะคะคุณพี่ขารถปี 2021 นะคะมาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 นะคุณพี่นะเลขไมล์คันนี้เพียง 160,000 เท่านั้นเนี่ยค่ะคุณพี่ขาสำหรับใครมองหารุ่นนี้อยู่นะมาจัดไปได้เลยค่ะอัตราการกินน้ำมันคันนี้นะคุณพี่นะอยู่ที่ประมาณ 23 โลลิตรเท่านั้นนะคะคุณพี่ได้สีพิเศษสีหายากสี metallic blue ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ภายนอกภายในจะเป็นยังไงก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะคุณพี่ขาสนใจทักมาได้เลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะสำหรับคันนี้ค่ะคุณพี่รถสภาพใหม่แรกเข้าไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะดวงใสๆแจ๋วๆเลยนะคะคุณพี่ขาไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะและสำหรับคันนี้นะคะคุณพี่ได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้านะคะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาสวยๆแบบนี้สันเหลี่ยมคมตัวรถคันนี้อยู่ครบๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของกันชนคันนี้กันชนได้เป็นสีดำด้านนะคะแล้วก็ด้านในจะเป็นสีดำเงานะคะหล่อๆแบบนี้นะคะมาพร้อมในส่วนของโป่งซุ้มล้อนะคะคันนี้นะคุณพี่แนบสนิทติดกันแบบนี้นะคะล้อนะคะคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะคุณพี่ขาดิสเบรกจัดให้เราเรียบร้อยนะคะมาพร้อมกับในส่วนของกระจกมองข้างนะคะคันนี้พับเก็บระบบไฟฟ้านะคะคุณพี่ขามีแถบไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของมือจับคันนี้ได้มือจับโครเมียมแล้วเรียบร้อยพาพี่ๆมาชมในส่วนของภายในคันนี้กันบ้างค่ะสภาพใหม่แรกเข้าแจ้งอีกทียังไม่ได้รับการปรับสภาพนะคะคุณพี่ขาสำหรับรุ่นนี้นะภายในนี่สวยๆเลย นะคะในส่วนของภายในนะคะคุณพี่ขาคอนโซลหน้ากว้างๆแบบนี้นะคะมาพร้อมในส่วนของแอร์ด้านข้างเรียบร้อยนะคะในส่วนของด้านล่างเนี่ยนะคะที่พักเท้าคันนี้กว้างๆเช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมกับในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะทรงสปอร์ตน่าใช้งานนะรองรับกับสรีระเราได้ดีมากๆเลยนะคะเป็นเบาะหนังนะที่เป็นสีดำนะคะเดินด้ายสีขาวสวยๆแบบนี้ในส่วนของโครงสร้างนะคะพาพี่ๆมาชมโครงสร้างนิดหนึ่งนะคะพาพี่ๆมาชมโครงสร้างรอยตะเข็บเม็ดอาร์กันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะคุณพี่โครงสร้างรถนะคะได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยทุกอย่างเดิมๆนะคะรอยตะเข็บเม็ดอาร์คันนี้คมๆค่ะคุณพี่ขาบอกได้เลยคันนี้ใครได้ไปนะคุณพี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะว่า1เลยพี่ได้ความประหยัดนะคะพี่ขา2พี่ได้รถที่ฟังก์ชันด้านในนะคะจัดแน่นจัดเต็มจริงๆนะแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันนะคันนี้คุ้มจริงๆนะคะพามาชมกันต่อค่ะสำหรับในส่วนของเสาบีกันบ้างนะคะพี่ๆขานี่มาเลย นะสำหรับเสาบีนะคะคันนี้นะคุณพี่พามาชมในส่วนของโครงสร้างค่ะ โครงสร้างนะคันนี้ได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับทุกอย่างเดิมๆแผ่นเพจเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของฝั่งประตูคันนี้มีช่องวางของให้เราเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของขอบสันประตูค่ะคันนี้นะคุณพี่ตรงๆสวยๆแบบนี้รอยน็อตไม่มีรอยตะเข็บเม็ดขออภัยค่ะรอยตะเข็บเม็ดอาร์คคันนี้คมๆนะคะน็อตไม่มีรอยประแจขันไขเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะในส่วนของด้านหลังค่ะพาพี่ๆมาชมนิดนึงนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคุณพี่ก็บอกได้เลย สวยน่าใช้งานแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ขาสำหรับด้านหลังคันนี้ก็กว้างๆเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบแน่นๆนะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นแอร์ด้านหลังนะคะมีมาให้แล้วเรียบร้อย ฝั่งประตูช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำมีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะพาพี่ๆมาชมกันในส่วนของภายในตัวด้านหลังกันบ้างนะคะนี่มานะสำหรับด้านท้ายค่ะคันนี้นะคะ คุณพี่ขาสวยๆเดิมๆนะคะ ในส่วนของเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ถอยนะ คุณพี่คันนี้เนี่ยเขาจะมีให้แล้ว 2 ตัวเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของโครเมียมนะคะดีไซน์โครเมียมมีมาให้ 1 เส้นใหญ่ๆ พร้อมโลโก้เป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อย ไฟท้ายนะคะ คุณพี่ขาคันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะดวงแดงโตๆเลยนะคะใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ คุณพี่ขาก็บอกได้เลยนะว่าหนึ่งเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยคือกว้างมากๆนะคะพรมสักหลาดคันนี้สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะเซ็ตยางอะไหล่แม่แรงนะคะคันนี้มีให้ครบคันแบบนี้นะคะคันนี้บอกได้เลยค่ะ คุณพี่คุ้มๆเลยใครที่กำลังรอรุ่นนี้อยู่นะคะ เข้ามาให้แล้วเรียบร้อยกับสีพิเศษนะคะ คุณพี่ขาสีพิเศษจริงๆนะหายากมากๆสำหรับสีรุ่นนี้นะคะพามาชมกันต่อนะคะ คุณพี่ขาสำหรับในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ เดี๋ยวรุ้งขออนุญาตพาพี่ๆนะคะ มาลองสตาร์ทรถคันนี้ดูสำหรับคันนี้นะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะคุณพี่ขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะจ๊ะ นี่เลย
Invigorate your Sunday meal into
นะคะ อันนี้คือสตาร์ทรถให้แล้วเรียบร้อยนะคะสตาร์ทรถให้พี่ๆชมแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้บอกเลยค่ะ คุณพี่สวยงามน่าใช้จริงๆนะมาเริ่มจากจุดแรกนะคะสำหรับในส่วนของปุ่ม Traction Control ค่ะคุณพี่ปุ่ม Traction Control นะคะคันนี้ได้ในส่วนของ ขออภัยค่ะคุณพี่หน้าจอเรือนไมล์นะคะหน้าจอเรือนไมล์นะคะคันนี้ได้ในส่วนของเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 160,000 โลนะคะไมล์เนี่ยเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะพี่ๆขาไม่มีกลับไมล์กอไมล์รับประกันรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไมล์นะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนเนาะแล้วก็ในส่วนของนะคะพวงมาลัยค่ะคุณพี่คันนี้นะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เนี่ยนะคะก็มีในส่วนของ การควบคุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเสียงวิทยุนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะ หรือจะเป็นการนี่เลย นะคะเขาเรียกว่าเป็นที่ปรับนะคะในส่วนของหน้าจอดิจิตอลนะนี่นะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ในส่วนของการรับสายวาง รับสายโทรศัพท์นะคะ หรือย้อนกลับนะ มีมาให้เราเรียบร้อยนะ ในส่วนของปุ่ม Traction Control ค่ะ คันนี้นะ คุณพี่นี่ให้ชมใกล้ๆนะคะ กระจกออโต้1บานควบคุมกระจก 3 บานนะคะ ที่เปิดปิดกระจกมองข้างมีให้ ปรับกระจกมองข้างคันนี้มีให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางค่ะ คอนโซลกลางนะคะ คุณพี่ขาคันนี้ได้ในส่วนของหน้าจอนะคะ ที่เป็นหน้าจอวิทยุนะคะ เชื่อมต่อในส่วนของรับรองนะคะ ในส่วนของตัวFM AM นะคะคันนี้ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ คุณพี่ขาใส่ CD ฟังได้เนาะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะพี่ๆขาในส่วนของแอร์นะคะคันนี้ได้เป็นแอร์อัตโนมัติเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมในส่วนของช่องวางของด้านล่างนะคะ1ช่องเรียบร้อยค่ะ เกียร์นะคะคันนี้ได้เป็นส่วนของเกียร์ออโต้นะคะเบรกมือระบบไฟฟ้าเบรกโฮมีให้นะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนของช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำคันนี้มีมาให้เราเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้บอกได้เลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ยอดฮิตจริงๆค่ะคุณพี่สวยงามน่าใช้จริงๆกับ Toyota Yaris ขออภัยค่ะ Toyota Altis นะคะ 1.8 ตัว Hybrid Smart นะคะรถปี 2021 นะคะคันนี้บอกได้เลยราคาตั้งขายเพียง 499,000 คุณพี่ ใครที่ถูกใจรุ่นนี้รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0972517435 เดี๋ยวเซลล์รุ้งนะคะบอกได้เลยค่ะ ในส่วนของร่องรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยน้องเก็บงานให้ทุกอย่างนะคะคุณพี่ไม่ต้องกลัวเลย เดี๋ยวรุ่นนี้นะคะบอกได้เลย ปรับสภาพมาปุ๊บสวยงามแน่นอนนะ เดี๋ยวเซลล์รุ้งพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลย มาค่ะ คุณพี่ขาพามาชมกันต่อนะคะสำหรับในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะ เปิดให้ดูใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะ เพราะว่าอย่างที่แจ้งค่ะคันนี้ได้เป็นรถเข้าใหม่มาเลยนะคะ ก็คือถ่ายให้พี่ๆดูเลยนะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ คุณพี่ขานี่ได้ในส่วนของซุ้มโช้คเดิมโรงงานนะคะ ในส่วนของน็อตนะคะไม่มีรอยประแจขันไขนะคะ คุณพี่ขาแล้วก็ mark QC เดิมโรงงานคันนี้อยู่ครบๆเลยนะคะ ในส่วนของคันหน้านะคะเดิมๆนะในส่วนของไฟนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมไทยโคยโตะนะคะ โครงสร้างนะคะ ตัวรถเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคุณพี่นะน็อตไม่มีขันไขขยับเลย ทุกอย่างเดิมๆนะคะคานด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะคะเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ ในส่วนของซุ้มโช้ครอยตะเข็บเม็ดอาร์คคันนี้คมๆนะคะ มาพร้อมในส่วนของซีลนะซีลแท้สีเดิมแน่นอนนะคะ คุณพี่ขาในส่วนของของเหลวไม่มีรั่วซึมรั่วไหลนะคะ คุณพี่แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ คุณพี่ขาในส่วนของฝากระโปรงนะคะ มีแผ่นฉนวนกันความร้อนให้เราเรียบร้อยนะสำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้นะคะ คุณพี่ขา New Altis นะคะ เครื่อง 1.8 นะคะ ตัว Smart นะคะ เป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ รถปี 2021 นะคะ คันนี้นะ คุณพี่มาพร้อมเลขไมล์160,000 โลนะ กับราคาตั้งขายคันนี้นะคะ ลูกค้าขาเพียง 499,000 บาทนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 ใครสนใจติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตลงทุกวัน วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ